สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่ผมนะครับอ้ำนะครับ ก็วันนี้ก็มาไลฟ์เอ้ยไม่ใช่วันนี้ก็มาอัดคลิปเหมือนเดิมนะ ซึ่งอยู่กับเพื่อนผม ชื่อว่าน้องบิ๊กหลาม ไม่สน กูหลาเพราะกูยังกูลืมเยี่ยไม่ได้ซักเสื้ออะไรเยี่ยแม่ง กูใส่เสื้อลงกูใส่เสื้อนักเรียนไปก็แม่งไอ้เหี้ย เสื้อนักเรียนไปมันก็เป็น จุนหมด เลยกูไม่อยากใส่ไป กูโดนหักกับคะแนนน่ะ ถ้าเพื่อนมาเห็นคลิปนี้ก็ขออภัยที่ไม่ได้ไปโรงเรียนด้วยนะ กูลา วันนี้ก็ มาอัดคลิป ตามที่ขอ รอบแรกอัดไปแล้วมันคลิปเหียรอบที่สองมันมาอัดอีกรอบนึง โอ้คลิปจะหายหรือไม่ ถ้าคนที่เสียงลมไปว่านั้นผมเปิดพัดลมทิ้งไว้อยู่ <sighs> กระตุกจังวะ โอ้ my god โคตรกระตุกเลย ขออภัยที่ ไม่ได้ลงคลิปเกือบยาวนานมา 2-3 สัปดาห์ จะลงแค่ไปนั่นซื่อๆขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับนะนี่คือตังเพื่อนผมเองที่เพื่อนผมให้ สีรวยนี่ก็สวยดีว่ะ แป๊บหนึ่งนะเปลี่ยนสวนก่อน คลิปนี้จะไม่อัดอะไรมากขนาดนั้นนะครับ เพราะผมน่าจะได้จบคลิป เนี่ยแต่ขอลืมบอกไปนะใครไม่กดติดตามช่องผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับนะ ซึ่งช่องผมนั้นผู้ติดตามถ้าผู้ติดตามถึง50 คนผมจะเปิดหน้า แล้วเปิดไอ้นี่ แล้วก็จะไอ้นี่ด้วย ไลฟ์แถมจะเปลี่ยนหน้าปกช่องใหม่ แล้วจะมา ตรงนั้นถ้าใครได้เมนชื่อใต้คลิปผมนั้นจะเอาตัวนี้ให้ฟรีๆเลยครับนะ ตัวนี้ให้ฟรีเลยครับนะ ก็ใครที่ไม่เมนช่องผมเมนชื่อ roblox ครับนะ เรามาเอาตัวนี้ได้เลยครับนะผมนั้นจะ add ชื่อไป เป็นเมนแรกด้วย ถ้าเป็นเมนแรกผมจะเอาชื่อตัวผมจะเอาตัวนี้ไปด้วยให้ทุกคนเลยโอเคครับสวัสดีตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย